อย่างละเอียดอยู่แล้ว
ตอนนี้สอบเสร็จยังฮะ
ยังเลยครับ
โอ้ยกี่คนครับพี่
ก็ สอบกันหลายคนละว่างั้นเถอะอือฮึ
อืมของของบอสสวยสอบจบจบแล้วใช่ไหม
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เหลือกี่คนพี่ตอนนี้
ไม่แน่ใจของคนอื่น
แยกห้องเหรอฮะ
แยกห้องทั้งหมดเลยครับ
อืมเห็นใครร้องไห้บ้างไหมพี่
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ครับผม
อืมแล้วเขาบอกไหมครับว่าเมื่อคืนนอนแล้วเป็นยังไง ลำบงลำบากไหม
อ๋อมันเป็นความเครียดบ้างก็เป็นปกติของ ของของของชีวิตที่ที่ใช้ชีวิตอย่างไม่ปกติอะว่างั้น
ถ้าเตรียมเงินมาประกันนะฮะจะเป็นเงินของบอสสวยเองหรือว่าบอสสวยต้องไปยืมคนอื่นไหมเพราะว่าอย่างบอสพอก็บอกว่าทนายความก็บอกว่าต้องไปยืมเงินคนอื่นบอสสวยมีเงินมาประกันตัวเองไหม
ตรงนี้ไม่ทราบเพราะว่าไม่ได้คุยกันในเรื่องนี้
ไม่ได้คุยเรื่องนี้
ครับ
เตรียมหลักทรัพย์ไว้เท่าไหร่ครับทนาย
ไม่ได้เตรียม
หลักหลักทรัพย์ไม่ได้เตรียมครับ
ไม่ได้เตรียมเลยแสดงว่าวันนี้ไม่ได้ตั้งใจมายื่นขอประกันเลยใช่ไหมครับ
ครับ คงไม่ประกันตัวนะฮะตอนนี้
จะวางแผนการประกันไว้วันไหนครับผม
ยังไม่แน่เลยครับ
หมายถึงว่าตัวบอสสวยนี่คือต้องนอนเรือนจำก่อนอย่างน้อยๆกี่วันครับ
อ่าต้องดูต้องดูจังหวะฮะต้องดูจังหวะเพราะว่าณเวลานี้เนี่ยคือพูดง่ายๆว่ากระแสของสังคมเนี่ยก็ยังมองว่า ยังไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้พนักงานสอบสวนลองรวบรวมสำนวนดูก่อน
อันนี้บอสสวยเป็นคนบอกพี่เองไหมว่าไม่ว่าไม่ต้องประกันตัว
ก็ประมาณนี้ครับ
เขาบอกว่ายังไง
ก็ช่วงนี้ก็ต้องให้ให้มีการสอบสวนกันให้เรียบร้อย
อืม
นะฮะ เพราะว่าสิ่งที่เราให้การไปเนี่ยเรายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ครับ
ครับ
ส่วนบอสคนอื่นๆเนี่ยเท่าที่คุยกับพวกท่านได้คุยกันไหมกับพวกทนายหรือว่าเขาเขาจะประกันกันไหม
ก็คงต้องประกันแต่ไม่ใช่วันนี้อาจจะ วันถัดไป
แสดงว่าทุกคนวันนี้สิบแปดคนอาจจะไม่ได้ประกันกันวันนี้ด้วย
ประมาณนี้
ทุกคนต้องอาจจะเข้าไปนอนในเรือนจำก่อน
ครับผม
ทุกคนไหมครับพี่
ก็เท่าที่ผมประสานเอ่อบางคนยังไม่มีใครที่อยากอยากจะยื่นในวันนี้
ไม่มีเลย
ครับ
โอ้โห
แล้ว เขาให้เหตุผลไหมครับบอสสวยบอกว่าทำไมถึงยังไม่รีบยื่นภายในวันนี้ เขาไม่อยากออก
นี่มัน ไม่วันนี้นี่มันกี่โมงแล้วล่ะ
อิสระ
บ่ายสามจะครึ่งแล้วฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอาจจะหาหลักทรัพย์ไม่ทัน ครับผม
แล้ว เมื่อ มันถึงว่าการสอบปากคำนะฮะเขาบอกว่าไม่เครียดไหมแบบเครียดระดับไหนถึงขั้นไหน
คือถามว่าเครียดไหมเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยนะฮะ ไม่น่าจะเครียด เพราะว่า เขาก็พยายามตอบตามความจริงในสิ่งที่ได้พบได้เห็นได้กระทำ นะฮะ
ครับแล้วอย่างบอสสวยเองกังวลเรื่องอะไรฮะตอนนี้
ฮะ ไม่ได้กังวลเรื่องอะไรเลย
เรื่องครอบครัวเรื่องอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นธรรมดา ที่จะต้องกังวลบ้างเรื่องของครอบครัวแต่ถามว่าเรื่องของคดีเนี่ยก็ไม่กังวลนะฮะ
ทรัพย์สินอันโดนยึดอะไรมาบ้างของบอสสวย
มันมีหลายรายการ
ครับ
นะฮะมันมีหลายรายการ
แต่ก็เรายังพอมีหลักทรัพย์ส่วนตัวที่จะพอที่จะประกันไหมครับหรือว่าอาจจะต้องไปหยิบยืมคนอื่น
หลักทรัพย์หลักทรัพย์อย่างที่เรียนนะฮะจะใช้หลักทรัพย์เอ่ออันไหนยังไม่ทราบเลยนะเวลานี้
เพราะว่าส่วนตัวก็ถูกอายัดไว้ด้วยเช่นกัน
ถูกต้อง
ยังถือว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาไหมคะ
ปฏิเสธอยู่แล้วครับ
เบื้องเบื้องต้นเตรียมไว้เท่าไหร่อะฮะหลักทรัพย์การประกันตัวพอจะบอกได้ไหมครับ
ทนายหนักใจไหมครับเกี่ยวกับคดี
บอกไม่ได้ครับตรงนี้ต้อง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 ให้ศาลเอ่อพิจารณาก่อน
อ่ะอย่างเมื่อกี้นี้ทนายของบอสจอยบอกว่าเตรียมไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านบาท ทางทนายของบอสสวยเตรียมไว้เบื้องต้นประมาณเท่าไหร่ประมาณนี้ไหมฮะ
คือโดยหลักการแล้วเนี่ยน่าจะประมาณใกล้เคียง หนึ่งถึงสองล้านโดยประมาณนะฮะ
ต่อคนใช่ไหม
ต่อคนครับ
หนึ่งถึงสองล้านบาท
ประมาณครับ
พี่ครับหนักใจไหมครับกับคดีที่ทำอยู่ตอนนี้
หนักใจไหมเหรอไม่ฮะไม่หนักใจเลยครับผม
ใช่ครับที่ต้องมาทำให้บอสสวย
คิดว่าเราก็มีหลักฐานที่จะยืนยันตัวผู้ลูกความของเราได้
จากการจากการสอบ ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเรามีหลักฐาน นะฮะ เพียงแต่ว่าหลักฐานตรงนั้นเดี๋ยว ยังไม่อาจเปิดเผยได้
ครับ
นะ
แต่มองว่าอาจจะทำให้ชนะคดีได้เลยถูกไหม
ก็อยู่ที่ณเวลานี้มันเพิ่งเริ่มต้นไง ไว้ให้ มีการสอบสวน นะทั้งผู้เสียหายทั้ง ทั้งฝ่ายผู้ต้องหา เดี๋ยวก็จะสรุปได้
เพราะตอนนี้ทางทนายเองก็ยังไม่เห็นหลักฐานของตำรวจถูกไหมครับ
ก็ทั้งหมดยังมันเพิ่งเริ่มต้นไงฮะ
ครับ
ยังรวบรวมไม่เรียบร้อย ครับผม
ตัวบอสจอยร้องขออะไรเป็นพิเศษไหมคะ
บอสสวย
อะไรนะฮะ
บอสจอยร้องบอสสวยร้องขออะไรเป็นพิเศษไหมคะ
บอสสวย
ไม่มีฮะ
แสดงว่าวันนี้พร้อมนอนเรือนจำ
พร้อมครับ
ทุกทั้งสิบแปดคนเลย
ก็เฉพาะบางคนส่วนบางคนที่ผมไม่ได้ไม่ได้ประสานก็อันนี้ตอบให้เขาไม่ได้
แต่เท่าที่เท่าที่ประสานเนี่ยคือทุกคนพร้อมนอน
พร้อมนอน ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะตกตรงนู้นกันที่
มีอาการเครียดอะไร
แล้วก็
ผมว่าธรรมดานะ
ถือว่าเป็นคดีที่แบบไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบหนักอะไรในด้านของข้อมูลหรือการสู้คดี
ไม่หนักใจครับ
อะไรที่ทำให้มั่นใจว่าจะชนะคดีอะคะ
ความจริงนี่ฮะ ความจริงเนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่หนักใจ เพราะเราเชื่อว่าเราบริสุทธิ์ นะฮะ
ส่วนชื่อเขาเบอร์